ก็บ่ได้ <laughs> ฮ้อน
อืม
ออกไปสวนก็บ่ได้พี่น้อง
ฮ้อนแฮง
ออกไปสวนก็ฮ้อนโพด ฮ้อนอดีอลอหนูก็ได้
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน ปิ้งซี้นแจ่วเพี้ย โอ้หลายอย่างมื้อนี้ มามา เข้ามากินนำกันพ่อแม่พี่น้องข้าวก็ข้าวฮ้อนๆโอ้
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาถ่ายแจดีได้อพี่น้อง เพราะว่ามันนั่งอยู่หันอึดอัดโพดก็มีโต๊ะคือกันนะมันหันอึดอัดโพดมันนั่งอยู่พี่ซะมันแจ้งดีบ่ได้ไต่พื้นไต่ไฟ
อืม
นั่งอยู่หันมันได้ไต่ไฟ
อืม
อยู่หนึ่งบ่ได้ไต่ มามากินข้าวนำกันพี่น้อง ลาดซี้น ต้มซี้นปิ้งซี้นเอ้ามีแต่ปิ้งกับปิ้งกับจี้
มีแต่ซี้นกับซี้น
แจ่วเพี้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ฮ้อนๆอีก เพราะว่าเฮ็ดเพียนกินมีแต่ข้าวฮ้อน คันเมียเฮ็ดเดี๋ยวบ่ข้าวฮ้อนได้
อืม
ข้าวเย็น สังเกตเบิ่งโลดพี่น้องคันข้าวฮ้อนนี่ไปว่าตู้นี่ล่ะ คันข้าวเย็นนี่มันเมีย เมียบ่นึ่ง บ่อุ่น ผัวนี่สิมักอุ่นข้าว ขน้อยบ่อยากให้กินหลายเพราะว่ากินจักเล็กจักน้อยแล้วก็อิ่มหั้นนะ <laughs>
ผักหอม
ยังปกปกปก
ผักปก
บ่น้ำบ่ น้ำไหลบ่ เป็นว่าน้ำใดใดน้ำ
บ่
กินได้ไหมผัก มีแปดสิบแปดสิบห้าผู้เขาบอก
เจาะเบอร์เบอร์
เขาบอกเจ้านะ
อืม แปดสิบห้า
เขานั่นเบิดนะเบิดน้ำนะ
เบิดละ
โอ้ย
ก็สั่งง่ายอ่ะ
นั่น
มันเป็นนั้นมันหัวบ่
บ่ได้พอ
มันคือแห้งไวเถอะ
เขากินน้ำเด้ ทางหน่อยก็เบิด
นุ่มหมกทั่วในสวนนะพ่อแม่พี่น้อง
มันอ่อนเราบ่เก็บมากินกินมันตอนแก่นี่ล่ะ อืมมันชุกกะพี่ แก่เก็บกิน
ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องแอร์เขายังบ่ทันแปลง มันจันทร์พุ่น พักเวเคชั่นหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องสามอาทิตย์
มันเป็นยังละ
ทีนี้ก็จะไปต่างเมืองแล้ว ต่างเมืองต่างแขวง
ไปหาเที่ยวกันพี่น้อง อยู่ไดโพ ตัวนี้จะกินวะเนี่ย
อืม
คือปลาไปหันจ้ะ ไปจุดไดโพกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปต่างเมือง กินกับข้าวก็แซ่บไปนี่
อืม ครับอืม
โอ้แรงแรงที่
มันเก็บนะในพื้นน่ะนะเว้ย
เก็บได้
หยิบยังเก็บไหม
เจ็บมือ ก็บ่ได้ใครเป็นดูเฮา ฮะ
เอาขอหลอดมันบ่ฮ้อนมันมันเย็น
เย็นมันก็ยังไข่ได้ไข่กองมัน เก็บกับข้าวในมักถั่ว
โอ้แต่หม้อนี่บ่แข็งเนาะ ลูกสมัยกูเว้ยแข็ง โดนนั้นแล้วบ่ได้กินแจ่วเพียนะ
กินกับข้าว
อืม ได้รถใหม่ ตัดตลอดเนาะ <laughs> ตู้จอยไม่ขา อยู่ไทยเหรอ
เจ็ดแปดสิบล่ะ อิหยัง
มันหนึ่งมอดบ่
ยังมาหลังชวดชวดทางวันจุค่ะ
โอ้มอดนะ
อิหยังดังน้ำได้บ่ น้ำอยู่กระด้าง
โอ้เปิดแอร์แอร์อยู่ใน
เหงื่อ ดังชวดชวดนะมันยังดังมันยังดังอยู่
อืม
แอร์บินโดนนะพี่น้อง
อืม ซื้อแอร์มาใส่วินติดวินโดว์พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยบ่มีแอร์นอนบ่ได้แต่ ฮ้อน
นอนบ่อิ่มติ
บ่มีแอร์นอนอิ่มดี
มาอันนี้สิหวานกว่า หน่วยมันแซ่บกว่า กินกับข้าวก็อิ่ม มันอยากตำนี่เนาะมันเอามาแบบแก่ ตำกินก็แซ่บ
กินในมัน <laughs>
มันอ่อนกับตำขัวแซ่บ นี่มันแก่แดด
เอาตัวไปกินชิ้นหมูบ่
แล้วแต่
กับเจ้าเพียก็พอ
แต่แต่หัวหน้า มีหยังก็กินบ่ได้ทน
โอ้ยกินข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่กินหยังก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเหนียวบ่ฮ้อนนี่ว่ากินกับ กลืนพืช ย่ำพืชกลืนพาดเด้อ
มันกินแต่แซ่บไปเลยบ่แซ่บก็เป็นหยัง
อืม อ่า
อิ่มค่ะ จะเอาไหนไปก็ได้
อืมแล้วแต่
กินบ่เบิด ขน้อยอิ่มนะ กินกับ บักถั่วแระถั่วแระ การบ่ค่อยดีสองวันนะเฮาก็ได้ ไหนเดียวตัวปวด อืม
มันบอกลูกหลาย <laughs> เอาสองคนสามคน
สองได้ในเดียว
กินเอาลูกหลายมันเลี้ยงเหนี่ยบุคุ้ม
ในเดียวนะ อืมอยากที่กระถึกกระโคม อิ่ม
อืม อืม ลืมด้วย
อิ่มเศร้าแล้วซักเอาไว้
เดี๋ยวซักแล้วบ่
เบื่อของแต่ของยังลืมเถอะ
อืม ลืมลืม
กินเปลือกมันก็แซ่บพี่น้อง เปลือกอ่อนอันหมักหน่วยอ่อนมาหนึ่ง บาน ฮ้อนไปนี่จนบ่มีเสียงโดดพี่น้องไผก็อยู่เฮือน ก็บ่ออกนอก มันฮ้อนกลัว แปดเก้าสิบ บัดตกนี่สิตกอย่างใหญ่ได้ฝนนี่จะว่าบ่ ตกแล้วดับหูดับตาบ่เข้าแล้วเนี่ย
ฝนตกนี่ มุ่งเดือนหกเนาะต้นเดือนหกเนาะ โอ้ ตกตลอด อืม ต้นเดือนหก
หมากอันนี้ว่าอยู่บ้านเฮาก็มีเลยค่ะ
ฮะ
หมากอันนี้
มีบ่เหรอ
นี่ ในซาเซ อืม เก็บเป็นของกินคือว่าเอาให้ อืมอิ่ม ฮ้อน ใส่เสื้อสายเดียวก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอะดีรอ
กินข้าวใจลิฟเข้าไปในดิ
อาบน้ำเรียบร้อยโอ้ย ได้เข้าดอก มีเวียกหลายอยู่
โอ้ยมีแหงเนี่ยเปิดพัดลมนะ
อ้าวเขาบอกให้เปิดก็เปิด มันก็เปิดแหละค่ะ กินข้าวกินข้าวจะเกิดจะได้ข้าว แต่สิบ่เปิด
เลือดเต็มหน้าผมแม่พี่น้องฮ้อน
กินข้าวแล้วก็มี เย็นมีอย่างนี่จ้ะ
ไปกินข้าวหมูแซ่บปิ่นมาทางนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้โว้ยกินข้าวเนี่ยปานป้องน้อง ป้อง
สองคนกินข้าวเลยเว้ย เดือดกระสอบ
สอบหนึ่งบกุ้มหดเดือน มันกินแต่ข้าวเนาะ อืม อืม ด็อกเตอร์ก็ให้กินน้อยๆอย่ากินหลายโอ้ยมันได้กินมันเศร้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องกินบ่อิ่มคือขน้อยเว้าอะไรกินข้าวคือป้อนนงป่องในเมียเฮ็ดกินลาบุญหนึ่งข้าวขน้อยเฮ็ดกินมันนึ่งข้าวเลย <laughs> หนึ่งมันกินหลายบาทนี่มันอ่อนเด้มันฮ้อนเด้กินหยังก็แซ่บ ถั่วนี่สิปิดเข้ามาต่ำเอาเข้ามาแกะเบิ่งว่าแก่แล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสติ
อืมมาหมดคลิปไป
อิ่มแล้วบ่
อืมโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอบมกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทนหน้าอยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุขคนเอาบ๊ายบาย
บายพี่น้อง